โอเคทุกคน อันเนี้ยคือมันแหว่งไปเนาะ จริงๆมันต้องมีแบบต่อปรืดออกไปตรงนี้ แต่มันแหว่ง มันหายไปไหนไม่รู้ทุกคน <laughs> มันหายไปไหนไม่รู้ตอนแบบ เตรียมอุปกรณ์เนาะ มันหาย มันหายค่ะทุกคน แต่อันเนี้ยคือแบบดีมาก ดีมาก ดู ทุกคนจ๋า ใส่ลงไปไม่รู้จะใส่พอหรือเปล่า แต่ทิพย์ก็เอามาเยอะอยู่ โอ้ย อันเดียวเต็มกล่องค่ะทุกคน อันนี้น่ารักนิดนึง จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวมือไปโดนไอ้กล่อง ความบึบบับ เอาได้แค่นี้ <laughs> อันนี้คือเต็มแล้วค่ะทุกคน คิดว่าน่าจะใส่อีกไม่ได้ เพราะเดี๋ยวปิดฝาไม่ได้นะ หรือว่าเราจะสลับพูแบบอันนี้เข้าไป นี่นะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดีอยู่นะ ที่ว่าดีอยู่นะ <laughs> แต่อันนี้น่าจะปิดไม่ได้แหละทุกคน ไม่ลงตัวค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะหันให้ดูว่าทำไมถึงไม่ลงตัว ถ้าอันนี้ลงได้ อันนี้ก็ลงไม่ได้นะคะ เต็ม เอาไว้ก่อน อ่ะ กล่องต่อไป ทีนี้ต้องเอากล่องธรรมดา มาอีกกล่องหนึ่งนะคะทุกคน เมื่อกี้ได้แล้วกล่องหนึ่ง เราก็จะเอาใส่อีก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาสวยอยู่นะ จะใส่ยังไงไม่ให้ อันเนี้ยคือลูกที่สองอ่ะ อันนั้นคือลูกแรกเนาะ ลูกที่สองเขาจะมีความห่ามมากกว่านะคะ เขาจะแข็งๆกรอบๆหน่อย สำหรับคนที่ชอบกรอบก็คือต้องเป็นลูกนี้ แต่อันนี้ก็คือไก่ฉีก อันนี้อะไรฉีกสักอย่าง อันนี้อะไรฉีกสักอย่างที่ไม่แน่ใจ เยอะเลยค่ะ แล้วกล่องของเราน่าจะไม่พอหรอก นี่ เห็นไหมคะ เขาจะยังไม่เหลืองมากเท่าไหร่ แต่ความกรอบของเขาก็น่าจะอร่อย มันต้องอร่อยเนาะ นี่คือสามพูเต็ม ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่ากล่องที่มีมันเล็ก กล่องที่มีมันเล็กเล็กเล็กไป เหมือนกับเล่นขายของ กล่องนี้ก็น่าจะใส่ได้ เดี๋ยวลองก่อนนะคะ ได้กล่องละพูก็โอเคแล้ว มือล้างสะอาดแล้วนะ เดี๋ยวทักว่าป้าแล่มใช้มือสะอาด สะอาด <laughs> โอ๊ย ก็เหมือนว่าเต็มอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ได้สองอัน ได้สามได้ไหม อุ้ย ไม่ได้ทุกคน อันนี้อีก อันนี้อีกนะคะทุกคน สุดท้าย ห่ามนะคะ ห่ามอันนี้ก็ลองชิมให้ดู เขาจะกรอบๆ มันๆ อันนี้สำหรับคนที่ชอบกินห่าม โอเคค่ะทุกคน เสร็จภารกิจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของป้าแล่ม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าแล่มตลอด ขอบคุณค่ะ